ปัญหาอีกนี่
ทำอะไร
ฝั่งนู้น
ทำอะไรครับ
คือใส่กางเกงบ็อกเซอร์ตัวเดียวมายืนข้างนอกสู้ได้10 วิ
ไม่ไหวอะ
ไม่ไหว
โอ้ยหนักจริง
กูมายืนเนี้ย กูเครียดไม่ไหว
ตอนที่มึงหลับในรถอ่ะกูออกมาเดินกับพีทอ่ะมันมีลมมาด้วยมีลมเอื่อยๆโอ้โห
ครับห้องเป็นไงครับมาชมหน่อยดีไหมน้ำเนิม
ดีครับก็ดีทุกอย่างเลยครับ แต่ว่า ยังนอนนุ่มแล้วก็น้ำอุ่นสบายน้ำแรงนะครับ แล้วก็มาตรฐานอุณหภูมิ 39 องศานี่เป๊ะเลย
ยูทูบเบอร์
แต่ว่า ติดนิดนึง
ผิดพลาด คือเราจองห้องพีทนอนคนเดียว
ใช่ครับ
แต่ก็สลับกับห้องฟ็อกห้องนี้เลยมีผ้าเช็ดตัวผืนเดียวเลยครับ
ครับผมแล้วก็ แคบไปนิดนึง เดินลำบากหน่อยแต่ทุกอย่างดีหมดเลย
โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะครับ
ครับเดี๋ยวตามมาครับวันนี้เราจะไปที่ไหนนะครับเดี๋ยวติดตามชมครับ วันนี้นอนหลับเรียบร้อย
เสียงดังอะไรครับ เกิดปัญหาอะไรครับ
ครับ เท้าหล่นฝั่งนู้นครับ
เกิดปัญหาอะไรครับ
เท้าหล่นครับ
โอ้ยเดินอ้อมไม่เอาง่ายกว่า
โอ้โหไงแล้วเนี่ย ยากครับ
ครับเช้าวันที่ 3 ของการเดินทางนะครับ วันนี้เราจะเที่ยวในภูมิภาค โทโฮคุและเราจะขึ้นไปที่จังหวัดฟุกุชิมะแล้วเราจะขับรอบๆฟุกุชิมะนะครับ ไปดูว่ามีอะไรเที่ยวบ้างนะครับ อากาศฟ้าแจ่มใสนะครับอุณหภูมิ 7 องศาวันนี้ ลูกทัวร์ประมาณ 15 คนนะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปไหนกันบ้างนะครับ
ไหนไปดูนะนี่คะทำอะไรกันคะ
กินข้าว
อ๋อใครป้อนคะ
เธอ
กินกี่คำคะ โอเคค่ะ
อ๋อช้ำๆไหม ช้ำๆไหมช้ำๆไหม ช้ำๆไหมเนี่ยเอาได้นะ ไป ช้ำๆนะ สู้จาโบได้ไหม
เอาแบบเนี้ย
โอ้หิมะตกแล้วนะครับ ปุยปุยปุย สะพานนะครับสะพาน อะไรไม่รู้สวยดีเหมือนกันเป็นจุดพักรถระหว่างทางหิมะตกฟ่อนเลย มาพูดไหม
ได้เลย
จุดพักรถระหว่างทางนะครับ จัดพักไว้ครับ
นี่ครับ
มาเริ่มมาแล้ว
ดูเสื้อครับ
หนาวเหน็บมาก
ดูเสื้อครับ หิมะเกาะเสื้อผมแล้วครับแข็งแล้ว ตอนนี้นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลุดไปเลยนะนี่ไม่เป็นไร
ได้ไปเลยได้ไปเลย
แรปเตอร์
อาหารเที่ยงแล้วนะครับอาหารเที่ยงเราง่ายๆราเมงหยอดเหรียญครับวันนี้ แม่ส้มทานอะไรครับวันนี้เล็งอะไรไหมครับ17หรือ18 18น่าจะแซ่บหน่อยดูแล บรรยากาศนะครับสมาชิกพักที่ จุดพักรถนะครับ น้องปลาทานอะไรคะ
ยังไม่หิวเลย
เอาหนูยังไม่หิว
ราเมงครับ ราเมงชุด17 ราเมงหมูราเมงหมูธรรมดา
บรรยากาศนะครับ
ดูนะครับ
ทานเที่ยงนะครับดูนี่วิวนะฮะอันนี้
มีเงินก็เที่ยวไม่ได้
ราเมงหยอดเหรียญนะครับเป็นจุดพักรถระหว่างทางบนเทือกเขาอาซูมานะครับ
อาซูมา ราเมง
อันนี้ราเมงนะครับคล้ายๆฮาจิบังดูแล้ว
เมื่อกี้ก็จะนึกว่าพริกไทยครับหยอดเกลือไปหน่อย
<laughs>
จะหยอดพริกไทยปรากฏเป็นเกลือครับ
ครับวิวนะครับ
จังครับโอ้ย
ซาก้าเป็นไงเลิกเย็นไหมฮะ นี่ไป วิวก็ประมาณนี้นะครับ
มีเงินแค่ไหนก็ซื้อไม่ได้
มีเทือกเขานะครับ
โง่ด้วย
รองเท้าเหยียบอยู่บนหิมะ
มาลูก ราเมงหนู เนี่ย
จะป้าหิวไหม
ฉ่ำมาก เส้นนี่เหนียวหนึบ
หนึบเลยฮะ
หนึบครับหนึบเพราะความร้อนครับ หนึบนุ่ม
จุดพักรถนะครับเรา ไปทานราเมงกันนะครับที่นี่ อันนี้เป็นไงลูก
ป๊าจะนอนทำไม
ไม่นอนแล้วจ้ะ
หนูจะนอนอ่ะ
เดี๋ยวเรากางเกงก่อนเดี๋ยวเราไปอีกเยอะ
โอ้โห
เป็นรอยตัวพี่เลยอ่ะ
เป็นไงฮะ
ตรงนู้น ลูกทำไมกางเกงเป็นสีขาว
กระโดดหน่อยกระโดดกระโดดให้หิมะหลุดหน่อย ต้องปัดก่อนขึ้นพี่ปัดเลยเฉียด หิมะตกแล้วนะครับสมาชิกไง แวะไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราต้องไปแวะละเดี๋ยวไม่ถึงนาทีปิดก่อนโอเค โอ้ยได้ชานมร้อนๆนี่จากตู้นี่มีความสุขมาก กาแฟโกโก้ร้อนนะครับ หิมะมาแล้วหิมะมาแล้ว
กาแฟร้อนปะ
เขาพูดว่าอะไรครับ
หิมะตกแล้วครับป๊าป๊า
โอ้ยเข้านี่หมดแล้ว
โอ้บรรยากาศดีมากเลยพี่ป้อง
ไปไปไปเรารีบไปกันต่อเดี๋ยวไม่ถึงได้ นี่หนักเลยนะคล้ายๆปีศาจหิมะเล็ก
นี่คือเล็กแล้วเหรอป๊าป๊า สำหรับเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
ใหญ่สำหรับเรา
หัวขาดมันแต่มันไม่มัน
แต่ข้างนอกมันเข้ามาไง
เออ ไม่ได้เลยอะ
นี่เปิดดูดอากาศใช่ไหม
ไม่ได้เปิดแต่มัน ไอ้ตรงรูระบายตรงนั้นก็ปิดอยู่ หมู่บ้านนินจาครับวันนี้จาก viewpoint นี่ชาวคณะอยู่ข้างล่างนะครับ ของจริงนะ
มาผจญภัยขาลงครับผม
อันที่เราเอามาทำเป็น
นี่อันนี้เล่นอะไรกันลูกอันนี้เล่นอะไรกันคะ
เล่นทำ snowman
จาก้าทำอะไรลูก เฮ้ย
snowman
แล้วก็ผลิตลอดช่องอยู่
เป็นตัวละเป็นตัวละ ฮะ หมู่บ้านนินจา น่าถ่ายรูปไหม
สภาพหนูสิไปเล่นหิมะมา แม่นี่นอนลงไปเหมือนในคลิปแม่เลยนะ
จ้าไหนไหนนี่
มุ่งเข้าฟุกุชิมะเลย
ศูนย์ ศูนย์
ฮะ
ทำไรอ่ะ
สะพานส้ม สะพานนี้ก็สวยนะเนี่ย มีจุดถ่ายรูปตรงไหนไหม
今日お先に
อันนั้นนี่หรอก
お子様ランチのお子様パンになります。失礼いたします。
スナックチキンになります。こちらにおかせいただきます。宮のタレはこちらでおかけしてもよろしいでしょうか。
โอเค
かしこまりました。少々お待ちくださいませ。お客様、失礼いたします。鉄板ステーキの 140g をご注文のお客様、失礼いたします。
แล้วตรงแดงๆกันไป
はい、yes, yes, yes, yes. 失礼します。
ทอดเองเหรอ
โอ้
ใส่คนตัวเลย
มื้อเย็นนะครับไฟลุก
ではライスになります。おかせいたします。ライスをご注文のお客様。
ไฟลุกแล้ว
で、パンをご注文のお客様。
ช้อปปิ้งของหนูเหรอคะ หนูไปรอฝั่งนู้นลูกหนูไปรอฝั่งนู้น
อ่ะป๊าป๊า
อยู่นี่ไง อยู่นี่ไง คุณทำไมต้องท้ารวย
เฮ้ย อันนี้
เอาล่ะ เรียบร้อย
ซักผ้าเอ้ย
จบ ไปกว่าจบ จบ ห้องมันไปอยู่ไหน
ครับ อันนี้แบบว่าสั่งอะไรค่ะ